สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ พี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนทุกทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีผู้ร่วมรายการหนึ่งตัว ดูสิคะ ผู้ร่วมรายการของเรา ดู เหมือนมีความรู้สึกเหมือนแบบนั่งผอมๆยังไงชอบกลนะคะ ทุกคนดูสิ นั่งผอมมากเลยสิ แบบผอมจนเห็นซี่โครงแล้ว อู้ย ไม่รู้ว่าเลี้ยงแมวกันยังไงคะทุกคน <laughs> พูดไปแล้วก็น่าสงสารน้องเหมียวนะคะทุกคน เลี้ยงยังไงให้ผอมผอมนี่ค่ะ ดูเอา เอา พูดแล้วก็อันนั้นทำท่า มอง เนี่ยค่ะทุกคน อ่า ตั้งแต่วันที่ว่าเราไปพัก holiday มานะคะ เราไปพัก holiday โดยการปล่อยให้จีจี้หมาวอยู่บ้าน แต่เพียงลำพัง เพียงลำพังหนึ่งตัวโดยที่เราทำ อ่า เตรียมกระบะทรายนะคะ เตรียมกระบะทรายคือใหญ่มาก คือเอาสระว่ายน้ำของแอสตันเนี่ยค่ะ เอาสระว่ายน้ำของแอสตันที่ว่าเป็น คล้ายๆกับกระบะ กระบะที่ว่าเป็น อ่า เหมือนกับแบบว่าเป็นอ่างน้ำเนี่ยที่ว่าไว้ให้สำหรับ สำหรับเด็ก อ่า นั่งเล่นน้ำเนี่ยค่ะ เราก็มาทำเป็นกระบะทรายให้กับจีจี้นะคะ คือใส่ให้เต็มเพื่อที่จะ อ่า สามารถที่จะอยู่ได้ ใช้ระยะเวลาก็คือเป็นที่อึที่ฉี่ก็หนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะเพียงพอเนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้ อ่า การเตรียมอาหารนะคะ การเตรียมอาหารให้กับจีจี้นะคะ เตรียมอาหารให้กับจีจี้ เราก็จะเอาอาหารเม็ดของจีจี้ทั้งหมดเนี่ย เอาไป อ่า อาหารเม็ดนะคะ เราจะไม่ให้อาหาร อ่า ที่ว่าเป็นอาหารสด เพราะว่าการให้อาหารสดก็น่าจะเอา อ่า เขาก็น่าจะกินหมดภายใน ภายในไม่นานค่ะทุกคน คราวนี้นุ้ยก็เอาไปเทใส่ เทใส่ไว้ในอ่าง ก็คือกะแล้วว่าเนี่ย อ่า การกินก็คือมองดูจากลักษณะการกินอาหารเม็ดของจีจี้เหมาแล้วว่า อ่า ประมาณกินแต่ละวันก็น่าจะประมาณเท่านี้ เพราะว่าการที่เราให้อาหารจีจี้เนี่ย เราจะให้อยู่สองมื้อก็คือเป็นมื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นนะคะ ทุกๆท่านเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เราก็กะประมาณไว้เลยน่าจะเป็น อ่า ถ้าประมาณเท่านี้เนี่ยค่ะ ทุกๆท่าน แล้วเขา แล้วเรื่องน้ำดื่มเราก็จะใส่กะละมังไว้ กะละมัง กะมังไว้ก็คือจริงๆแล้วจีจี้เนี่ยเป็นน้องแมวที่ไม่ค่อยที่จะดื่มน้ำนะคะ ทุกคน น้องแมวไม่ค่อยจะดื่มน้ำ แต่เราก็เตรียมน้ำไว้ให้เพื่อที่บางทีเขาอาจจะทานอาหารเม็ดใช่ไหมคะ แล้วอาจจะ คอแห้งหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ก็เลยจะต้องเตรียม เตรียมน้ำไว้ให้เขาด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้ ตอนวันที่ว่าเรากลับมาเนี่ยค่ะ วันที่เรากลับมานะคะ ก็คือ กระบะทรายเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แต่ทรายก็ยัง ล้นกระจุยกระจายออกมาด้านนอกอยู่นะคะ ทุกคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กระบะใหญ่เท่านี้แล้วก็ยังสามารถที่จะเขี่ยทราย คือยังยังยังคือมันยังเล็กอยู่อีกเหรออะไรประมาณนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านแล้วก็ อาหารเนี่ย เขา ก็จะกินไปแค่ก็คือหายไปแค่ช่วงหนึ่งบริเวณเท่านั้นค่ะทุกท่าน หายไปแค่แค่เวิ้งเดียวนะคะก็คือจากที่เราเทไว้ให้นะคะเป็นกระบะใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะหายไปแค่จุดจุดเดียวเท่านั้นค่ะเนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้น้ำดื่มก็จะลดลงไปแค่ไม่เท่าไหร่ก็นั่นก็หมายถึงว่าอ่าน้องแมวเนี่ยเขาก็แค่แบบคือ อ่าดื่มแค่พอประมาณเท่านั้นแหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเยอะมากที่สุดเห็นบ่อยที่สุดก็คือซาก อ่าซากของอ่าอ่าแมงมุมค่ะทุกคนซากแมงมุมซากของ อ่าพวกแมลงหรือไม่ก็พวกแมลงวันอะไรพวกนี้ค่ะอ่าอย่างอย่างอย่างซากอ่าของแมลงสาบนะคะทุกคนก็คือจะเห็นเฉพาะแขนขามันค่ะทุกคนอืมเฉพาะแขนขามัน ก็คือน่าเราก็น่าจะเข้าใจว่าอ่าช่วงระยะเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยจีจี้ก็จะเอ่อการ ค่ะอืม ทำการดูแลบ้านอย่างดิบดีค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ แล้วอีกเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะพี่ๆเพื่อนทุกท่านก่อนที่พวกเราจะเดินทางไป holiday หนึ่งอาทิตย์นะคะเราก็ได้ทำการพูดคุยแล้วก็ได้บอกกับจีจี้มาวแล้วก็ได้พูดกับน้องหมาแล้วว่าพวกเราจะไม่อยู่บ้านกันหนึ่งอาทิตย์นะแต่ว่าก็จะมีมีคนอื่นไม่มีเพื่อนเนี่ยเขาพาน้องหมาไปเดินเล่นแล้วก็มีคนมาอยู่ด้วยก็คือมาให้อาหารอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจีจี้มาวเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยก็คือก็บอกเขาบอก พวกนุ้ยแล้วก็ลูกๆแล้วก็ทุกคนในบ้านจะต้องพูดกับบอกจีจี้หมาว่าเดี๋ยวพวกเราก็กลับมาเราไม่ได้ทิ้งเขา เพราะว่าปกติแล้วจีจี้หมาเนี่ยเป็นน้องแมวที่อ่าเป็นน้องแมวระบบปิดคือไม่เคยมีเจ้านายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะต้องได้กลับมาอยู่ตัวคนเดียวโดยลำพังอีกรอบนึงบางทีมันก็อาจจะเป็นการที่ทำร้ายจิตใจเขาเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่าอ่าพวกนุ้ยและก็ อ่าทุกๆคนในบ้านเนี่ยเราได้บอกเราได้บอกเราได้บอกกับน้องแมวว่าเออเดี๋ยวเราจะไปแล้วเราจะกลับมานะคือเราไม่ได้ทิ้งให้อยู่คนเดียวและเราพวกเราก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่เราไป ไปพักผ่อนไป holiday ไปเจอกับครอบครัวเท่านั้นค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ แล้วตั้งแต่วันที่เรากลับมานะคะทุกคนจีจี้เหมาเขาก็แทบจะแบบว่า ตามคนในบ้านค่ะทุกคน เดินตามคนในบ้านไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรจีจี้เหมาจะต้องไปอยู่ให้ใกล้ที่สุดนั่นก็หมายถึงว่าจีจี้เหมาสัมผัสได้ว่า ทุกๆคนที่อ่าที่จีจี้เหมาอยู่ด้วยเนี่ย ทุกๆคนคือครอบครัวทุกๆคนคือส่วนหนึ่งของจีจี้เหมาอันนี้ในความรู้สึกของนุ้ยนะคะในความรู้สึกของนุ้ยนุ้ยสามารถที่จะอ่าบอกเล่าความรู้สึกของจีจี้เหมาได้เลยค่ะเนี่ยค่ะทุกๆท่าน ในขณะที่จีจี้เหมากำลัง อ่านุ้ยถ่ายภาพถ่ายทำภาพนี้ขึ้นมานะถ่ายคลิปนี้ คือที่นอนของนุ้ยนุ้ยนอนไปนอนเล่นอยู่บนที่นอนค่ะทุกคนแล้วจีจี้เหมาปกติแล้วเขาจะไม่ขึ้นเขาจะไม่ขึ้นมานอนบนที่นอนกับนุ้ยหรือเขาจะไม่เข้ามาในห้องถึงปกติเขาเข้ามาเขาก็แค่กระโดดมาแล้วก็มานั่งชมวิวตรงหน้าต่างที่ห้องนุ้ยห้องนอนนุ้ยเนี่ยค่ะแต่คราวนี้ดูสิคะทุกคนเขามาแล้วเขาพยายามที่จะมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะมาพยายามมาอยู่ใกล้ๆแล้วพยายามที่จะแบบว่าอยากฉันอยากอยู่ใกล้ๆเธอคือขอให้ได้มานอนมานอนใกล้ๆเวลาที่เราเดินเข้าห้องน้ำเวลาที่นุ้ยไปห้องน้ำก็ไปนั่งไปนั่งรอหน้าห้องน้ำค่ะทุกคนเวลาที่ไปนั่งทานอาหารที่ที่โต๊ะที่ที่ห้องอาหารก็จะเดินไปบางทีก็กระโดดขึ้นโต๊ะอาหารบ้างแต่ว่าพวกเราจะต้องให้รู้กฎก็คือบางทีก็จะต้องตีเพื่อที่จะให้รู้ว่าอย่าขึ้นมาบนโต๊ะอาหารเนี่ยค่ะแต่ก็ยังนั่งมองนั่งมองอยู่ด้านล่างอะทุกคนนั่งมองนั่งมองให้รู้ว่าเออเนี่ยแบบเหมือนประมาณว่าทุกวันนี้แทบจะแบบจีจี้เหมาเนี่ยแทบจะสิงพวกเราไปทุกที่เลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะแทบจะสิงไปทุกที่เลยค่ะถ้าคนในบ้านอยู่ที่ไหนเขาก็พยายามที่จะไปนอนอยู่ใกล้ๆค่ะทุกคนและถ้าสมมุติว่าประตูห้องเราปิดทุกห้องแล้วถ้าพ่อบ้านเขาอยู่ด้านนอกเขานั่งดูทีวีอยู่ด้านนอกจีจี้เหมาเขาก็จะไปนอนอยู่ที่หน้าทีวีค่ะทุกคนคือหน้าทีวีของเราน่ะจะมีเมาะจะมีเมาะสำหรับอ่าจีจี้เหมานอนสำหรับคือถ้าสมมติว่าน้องหมาเข้ามาในบ้านนี้น้องหมาก็จะสามารถที่จะเข้าไปนอนตรงนั้นได้ค่ะทุกคนนะจีจี้เหมาก็จะไปนอนอยู่ตรงนั้นคือขอให้ได้ใกล้ค่ะทุกคนขอให้ได้อยู่ใกล้กับอ่าคนในครอบครัวค่ะทุกทุกท่านเนี่ยค่ะจะว่าไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านสัตว์เลี้ยงของเราทุกชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนกหนูปูปลาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาได้อยู่กับเราแล้วเขาสามารถสัมผัสอ่าแล้วรับรู้ได้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาเขาจะเริ่มรู้สึกเข้ามาผูกพันแล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาจะต้องอยู่ใกล้กับเราเพื่อที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสื่อสารแล้วให้เรารับรู้ให้อ่าเพื่อที่จะบอกให้เรารู้ว่าเขาน่ะรู้สึกกับเราอย่างไรค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านเนี่ยค่ะนุ้ยก็คิดว่าจีจี้เหมาเนี่ยณเวลานี้เขาก็น่าจะเข้าใจและสัมผัสได้ว่าค่ะในครอบครัวที่เขาอยู่ด้วยณเวลานี้ณตอนนี้คือเขาสามารถที่จะรับรู้ได้แล้วว่าเขาทุกๆคนในครอบครัวคือส่วนหนึ่งในชีวิตของจีจี้เหมาไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะณเวลานี้พวกเราทุกคนก็สามารถที่จะชนะใจจีจี้เหมาน้องแมวระบบปิดไปแล้วค่ะทุกๆท่านเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะได้ใจของน้องแมวระบบปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยค่ะ พูดถึงว่าเราใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่ค่ะ แต่เราสามารถที่จะสื่อสารออกมาให้เขารับรู้เลยว่าเรารักเขาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย